สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคนโสดกัน เราจะมาดูซิว่าคนโสดจะมีใครเข้ามาไหม ชีวิตของคนโสดช่วงนี้มีอะไรที่จะต้องระมัดระวัง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เราคุยกันเราคอมมิตกันแต่เรายังไม่ได้สถานะนั้น ความสัมพันธ์นั้นจะชัดเจนขึ้นไหม คนโสดจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะจ๊ะธาตุอะไรแล้วอะเดี๋ยวอาจารย์ดูธาตุก่อนนะ อาจารย์ทำไปที่ธาตุอะไรละ ธาตุดินไปแล้ว เดี๋ยวนะ อ่า ธาตุไฟไปแล้ว ธาตุดินไปแล้ว อ่ะ มากันที่ธาตุลม ธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะอาจารย์ขอเคลียร์ไพ่นิดนึงก่อน เมื่อกี้อาจารย์มีลูกค้าอยู่ก็เลยไม่ได้เคลียร์ไพ่ อ่า ดูเป็น guideline ดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็นขำๆ ดูไว้เป็น guideline สำหรับชีวิตนะจ๊ะ ดูแล้วอย่าอินดวงนี้ไม่ใช่ของคุณนะจ๊ะ มันคือ general reading โอเคไหมอ่ะ เรามาดูสถานการณ์ของคุณค่ะ ลมเมถุนตุลกุมค่ะ ใน หนึ่งถึงสิบหก กุมภานี้นะจ๊ะ Ace of Cup ว้าว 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 ความรู้สึกใหม่ๆ บังเกิดขึ้นการเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกใหม่ๆ กับอะไร มีการ in love เหรอ มีความรู้สึกการเริ่มต้นนะ งานเงินชีวิต ความรู้สึกที่มีพลังเกิดขึ้นค่ะ อ่า จะมุ่งหน้าไปให้ถึงค่ะ ฝั่งฝันนะคะ ช่วงนี้อยากไปทำบุญ มีเกณฑ์ของการไปทำบุญ มีเกณฑ์ของการปาร์ตี้ อ่ะ เปลี่ยนแปลง อ่ะ โอเค ล่มเมถุนตุลกุมค่ะ ไพ่ของคุณ คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางย้ายที่นอน ย้ายที่นอน อาจจะย้ายไปอยู่ ไประย้ายระยะเวลาสั้นๆ บางคนย้ายบ้าน ย้ายแผนก ย้ายงาน ย้ายการ เกิดการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมการงาน ที่เกิดการปรับเปลี่ยน บางคน บางคนอาจจะได้ย้ายกลับไปบ้านเกิดก็ได้นะจ๊ะ การเดิน อ่า บางคนถ้าทำเรื่องย้ายไว้ถามว่าจะได้ย้ายไหมเกณฑ์ของการได้ย้ายมีมากเลยนะ อืม จะได้กลับไปอยู่ในสถานที่ที่คุณชอบ คุณพึงพอใจ ได้เริ่มต้นชีวิตกับอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะ หรือไม่บางคนช่วงนี้ก็อาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะ อาจจะไปดิ้งแดงแฮงเฮาอ่า หรือพากันไปไหว้พระชวนกันไป ทำบุญนะ บางคนมีเกณฑ์ของการโยกย้ายอีกแล้ว วันนี้ย้ายไปนอนที่นี่ พรุ่งนี้ย้ายไปนอนที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย เกณฑ์ของการเดินทางฉับพลันทันด่วนอยู่ๆก็ นั่งมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเบื่อจังเลยเซ็งจังเลยขับรถไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้ก็มีเกณฑ์แบบนั้นด้วยการเริ่มต้นใหม่กับอะไรการเริ่มต้นใหม่กับงานค่ะคุณกำลังเริ่มต้นใหม่กับงานบางงานที่สามารถทำให้คุณไปให้ถึงฝั่งฝันบุญที่คุณทำสามารถจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานได้ทีเดียวนะจะบอกให้บุญที่คุณทำอาอาจจะส่งเสริมดวงให้คุณดวงเปิดแล้วนะ The Wheel of Fortune มาแล้วจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขหรือการปรับตัวการปรับตัวกับอะไรการปรับตัวกับการทำงานการจะต้องทำงานให้มัน ให้มันไปตามสภาพของการที่คุณต้องเผชิญอยู่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะมีความฉลาดมีความรับผิดชอบมากๆเกี่ยวกับการทำงานแต่ยังมีความใจร้อนอ่ะมันมีความใจร้อนอยู่ตรงนี้ใจเย็นๆหน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบยอมหักไม่ยอมงอมีความรู้สึกความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานถ้าคุณคุณมีความมุ่งมั่นและการทำงานที่จะไปให้ถึงเส้นชัยนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ความมุ่งมั่นนั้นมันจะต้องต้อง จะต้องยอมรับกับสิ่งที่เผชิญอยู่ด้วยบางทีเรามุ่งมั่นเราอยากได้เราต้องการมากเกินไปพอมันไม่ได้หรือมันไม่ได้เป็นตามอย่างที่เราคาดหวังก็ค่อนข้างจะรู้สึกถึงความผิดหวังความเสียใจอารมณ์ประมาณนี้อาจารย์มองถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงเร็วๆนี้ค่ะการเปลี่ยนแปลงที่จะไปในทิศทางที่ดีได้ Wheel of Fortune มาแล้วนี่แหละความช่วยเหลือถ้าอยากได้ความช่วยเหลือความช่วยเหลือจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ร้องขอเลยทีเดียวนะจ๊ะ คุณเป็นคนใจบุญคุณเป็นคนใจดีเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคุณจะต้องมีความเข้มแข็งให้เยอะๆแล้วก็มุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำอย่าละทิ้งอย่าอย่าแบบ ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะละทิ้งกลางคันได้เหมือนกันให้มุ่งมั่นที่จะเดินไปข้างหน้าเพราะว่าสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณลงมือปฏิบัตินั้นจะสำเร็จแน่นอนรอเวลานิดนึงขอให้รอเวลานะจ๊ะโอเคไหม อ่าขอดูที่การเริ่มต้นกับอะไรบางคนอาจจะเริ่มต้นกับเงินอืม ช่วงนี้เป็นความรู้สึกว่าอารมณ์ dark dark มากเลยนะในเดือนนี้คุณจะเกิดความรู้สึกว้าวุ่นใจเกิดความรู้สึกกังวลใจหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณยึดติด บางสิ่งบางอย่างที่คุณยึดติดในใจอะไรอะเช่นความต้องการในใจที่เราจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไม่ได้มันทำให้เรารู้สึกทุกข์ความกังวลใจเกิดขึ้นเยอะมากนะคะการเดินทางจะช่วยทำให้คุณมีพลังในการต่อสู้การเดินทางคุณจะเป็นคุณจะได้รับคุณจะได้รับความสำเร็จในภายภาคหน้าแน่นอนแต่อย่าย่อท้อนะเกณฑ์ของการเดินทางมาเยอะมากค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทางอย่าหยุดนิ่ง บางคนทำงานบางคนทำงานแบบต้องเดินทางบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ชีวิตคุณดีแล้วก็สิ่งที่คุณแบกรับอยู่บางครั้งการแบกรับนั้นนั้นนั้นก็ต้องทำอย่ายึดติดค่ะละกัน อาจารย์จะมองถึงการที่ไม่ให้คุณยึดติดกับอะไรก็ตามอะไรที่มันเป็นโชคดีเดี๋ยวมันก็มาอะไรที่เป็นโชคร้ายเดี๋ยวมันก็ไปเช่นเดียวกันอย่ายึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นเองค่ะนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาไหม อาจารย์ว่าจะมีคนเข้ามานะแต่ว่าคุณจะไม่เอาแหละมีเด็กมาชอบนะมีเด็กมาต้อมีเด็กมาอ่อยมาแอวมาชอบแต่อาจารย์โอ้ราศีกันมาอีกแล้วน่ะ นั่นน่ะมีประเด็นกับกันเหรอเหมือนกับเจ็บช้ำน้ำใจกับความรักครั้งเก่าจนไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วยความกลัวกลัวว่าการที่เริ่มต้นกับใครนั้นจะทำให้คุณเจ็บอีกทำให้คุณทุกข์อีกผิดหวังและเสียใจอีกมีคนเข้ามาล่ะค่ะตัวคุณเองดูค่อนข้างมีเสน่ห์นะคนเข้ามาเยอะทีเดียวทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แต่ว่า มันจะมองมองถึงความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณไม่ได้อยากได้ มองถึงการไม่อยากได้ไม่อยากจะเอาไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครก็ใช้ชีวิตแบบนี้กับตัวเองกับงานกับเงินของคุณเองมากกว่านะจ๊ะอ่ะไปดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชีวิตความสัมพันธ์คุณจะชัดเจนขึ้นไหมคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์นี้มันไปอยู่ใน Lover ไหมไปอยู่ในรักที่เขาไม่เลือกเราเราไม่เลือกเขาต่างเลือกกันไม่ได้แต่เรามีใจเรียกว่าให้ความรักต่อกันรักได้แต่เป็นเจ้าข้าวเจ้าของไม่ได้เอออารมณ์นี้ก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆนะจ๊ะยังคงต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนยังไม่ชัดเจนอยู่ดียังคงต้องต้องอยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือ ค่อนข้างจะคลุมเครือ ถ้าคุณอยากจะอยู่ตรงนี้คุณก็ต้องยอมทำใจปรับ balance ว่าถ้ามันใช่มันใช่เองแหละแต่ถ้ามันไม่ใช่หรือถ้ามันไม่โอเคมันก็ยังไม่โอเคต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตัดสินใจได้สองอย่างจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือจะยัง อยู่กับสถานการณ์เก่าๆของคนเดิมๆค่ะอืม บางทีการเป็นเพื่อนกันค่ะการกัลยาณมิตรถ้าคุณมองถึงกัลยาณมิตรมันจะไปกันได้ดีทีเดียวบางทีเราก็มองว่าจริงๆเราจะต้องมาเสียเวลาทำไมอ่ะมันเสียแบบถ้าไม่ชัดเจนถ้าคุณจะไม่ชัดเจนจากฉันมันเสียเวลาฉันอาจจะต้องไปเริ่มฉันอยากจะไปเริ่มต้นกับคนอื่นที่มองถึงสถานการณ์ความรักที่มันชัดเจนได้มากกว่านี้คุณไม่อยากอยู่ไม่อยากเสียเวลาแล้วอะ อารมณ์ของคุณคือไม่อยากเสียเวลาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ถ้าไม่ชัดเจนก็ปล่อยลอยแพไป อาจจะอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเองหรือละทิ้ง ก็ไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นเพียงแต่ว่าถ้ามันไม่ชัดเจนก็คุณจะปล่อยและละทิ้งจากสิ่งเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นกับตัวคุณเองค่ะ การเริ่มต้นบังเกิด ถ้าใครมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครบางคนก็ระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ด้วย มันมีเกณฑ์ของการตั้งครรภ์การเริ่มต้นใหม่ก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ การถ้ายังไม่พร้อมก็คุมตัวเองดีๆนะคะ มันมีไพ่ของการเริ่มต้น การเริ่มต้นของการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ขึ้นมาตรงนี้ให้ระมัดระวังไว้นะจ๊ะ ถ้ามีความสัมพันธ์ ลึกซึ้งแต่สถานะเรายังไม่มีก็ระวังให้จงหนักแค่นั้นเอง ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ อืม อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเดือนนี้ค่ะ ความเสียใจความผิดหวังการที่คุณทุ่มเทอะไรไปคุณสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือการผิดความผิดหวัง มันเหมือนกับสิ่งที่เราทำเราทำอะไรให้ใครไปเราก็อยากได้รับการตอบแทนซึ่งการทำอะไรไปแล้วผลตอบแทนนั้นไม่ได้ก็ทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจอาจจะดิ่งดาวหน่อยเออแค่นั้นเอง อ่าอะไรที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป อะไรสิ่งที่เป็นโชคดีค่ะ สิ่งที่เป็นโชคดีการเปลี่ยนแปลงค่ะบางคนย้ายบ้านย้ายงานย้ายการบางคนอยาก built-in บ้านหรือบางคนอยากได้บ้านใหม่ถ้าอยากได้บ้านใหม่บางคนอยากได้ที่ดินอยากได้บ้าน built-in มีโอกาสในการที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นสิ่งดีๆ The Sun มาแล้วค่ะ The Sun มารอคุณแล้วความสำเร็จความสุขระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตดีๆชีวิตคุณรายล้อมไปด้วยความสุขแต่กรรมความสุขรายล้อมไปด้วยความสุขนั้นมันอยู่ที่มุมมองของคุณเองด้วยบางทีบางทีบางเรื่องอ่ะมันก็เป็นความทุกข์แต่ถ้าเรามองแล้วคิดบวกมันก็เป็นความสุขได้โอเคไหมลมเมถุนตุลกุม บางคนอาจจะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองในด้านความสำเร็จเรื่องของการทำงานด้วยล่ะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ